ตัดแว่นสายตาใหม่ในปั๊มน้ำมันอ่าฟังไม่ผิดแน่ครับทุกคน วันนี้นะฮะฟิวแวะมาตัดแว่นสายตาใหม่ที่ร้านมองเด้นั่นเองครับ ชื่อร้านนี้ก็ดูเท่แล้วนะ โดยร้านมองเด้ที่ฟิวแวะมานะฮะก็คือสาขาปตทเดอะดิวแจ้งวัฒนานั่นเองฮะ โดยบรรยากาศของร้านนะฮะมีความมินิมอลดูเป็นกันเองมาก แถมยังมีกรอบแว่นนะฮะให้เราลองเลือกลองดูเยอะมากๆเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกรอบแว่นของชาแมน เอส เซเว่น หรือจะเป็นพรุมนะฮะ แต่ละทรงเนี่ยมีความเป็นเกาหลีมากๆฮะ และแต่ละรุ่นเนี่ยที่ลองนะก็คือชอบมากๆเลย เลือกกันไม่ถูกกันเลยทีเดียวครับ งั้นขอพักไปวัดสายตากันก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะ ที่มองเด้นะฮะเขามีการตรวจวัดสายตาที่เป็นกันเองพอๆกับบรรยากาศของร้านเลยฮะทุกคน วัดสายตาจากเครื่องแล้วก็มาลองกับเลนส์จริงกันบ้าง ซึ่งน้องคุยนะฮะเขาก็มีความใส่ใจมากๆเลยนะ คอยสลับจับเลนส์ให้เราเนี่ยแบบได้ลองหลายรอบมากๆเลยทุกคน จนกว่าจะได้ค่าสายตาที่เข้ากับสายตาของเรามากที่สุดฮะ
สองกับสองหกบนคนสีไหนเห็นเข้มชัดกว่ากันหรือว่าใกล้เคียงกันแล้วให้บอกหนูนะคะ
ครับเหมือนฝั่งเขียวจะเบลอร์กว่า
เขียวนะคะ
ครับ
ซึ่งนอกจากน้องควีนนะฮะจะมีความใส่ใจกับเราแล้วนะฮะประทับใจอีกเรื่องก็คือการได้ โอ ดี วิดีโอคอลกับนักทัศนมาตรหรือว่าหมอแว่นนั่นเองฮะที่ให้คำแนะนำอย่างเรื่องของเลนส์กรองแสงสีฟ้าหรือว่าค่าสายตาของฟิลิปที่ยาวหรือว่าเอียงนะว่าเกิดจากอะไรทำให้เราเนี่ยเข้าใจในเรื่องสายตามากยิ่งขึ้นนั่นเอง
คือจริงๆมันก็เหมือนเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ของเรานั่นแหละ แต่ตายาวก็มีได้ในอายุ สี่สิบ สี่สิบ ปีขึ้นไปอะค่ะ ก็จะมีกันทุกคนได้ถูกมาก็คือนั่นแหละค่ะสามอย่างก็คือกระจกตาเลนส์ตา แล้วก็เออกระบอกตาความยาวของลูกตาค่ะ
หลังจากวัดค่าสายตาและพูดคุยกับคุณหมอจนได้เลนส์ที่ถูกใจแล้วนะ เราก็มาเลือกกรอบแว่นกันเลยครับ ซึ่งฟิล์มก็ได้กรอบแว่นเป็นตัวนี้เลยฮะ น้องควีนเนี่ยแอบเชียร์นะว่าพี่ใส่แล้วดูเข้ากับหน้ามากๆเลยนะ มีความออปป้าเลยฮะ เมื่อเราได้กรอบแว่นแล้วก็เลนส์สายตาเรียบร้อยแล้วฮะ ก็มาวัด center กันต่อเลยครับ ซึ่งที่มองเด้นะฮะเขายังมีนี่นะครับ บี แวก Warranty นะฮะ ที่ให้เราเนี่ยมาปรับแว่นดัดแว่นหรือว่าเลนส์ได้นะฮะ จนกว่าจะใส่สบายตาเลย ถือว่าดีเลยครับ และจะบอกว่านอกจากนี้นะเรายังสามารถเข้ามาใช้บริการตรวจวัดสายตาล้างแว่นหรือว่าปรับดัดแว่นต่างๆก็ได้ด้วยนะ อันนี้คือบริการฟรีด้วยแหละ โดยเราสามารถเข้าไปใช้ได้ทุกสาขาเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครอยู่ใกล้สาขาปตทเดอะดิวแจ้งวัฒนะนะ ก็แวะมาหาน้องควีนได้เลย ถือว่าบรรยากาศของร้านก็ดีนะฮะ กรอบแว่นก็สวยเยอะมากๆ การบริการก็เป็นกันเองและน่าประทับใจเลยฮะ ถ้าอยากตัดแว่นสายตาใหม่นะฮะ ก็ลองแวะมาที่ร้านมองเด้กันได้เลยนะครับทุกคน